สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพง soundbar Q90R ครับ เป็นของ Samsung นะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นตัวท็อป แต่เดี๋ยวนี้ ตกรุ่นแล้วครับผมมีรุ่นใหม่มาแทนที่เขาแล้วครับ soundbar ตัวนี้ มาด้วยระบบ 7.1.4 นะครับ ให้ลำโพงมาประมาณ 10 กว่าตัวได้นะครับ ก็ของที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีลำโพงตามรูปเลยนะครับลำโพงหลังแล้วก็ซับวูฟเฟอร์แบบไร้สายทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมใช้งานมานะครับ มีปัญหานะครับ ที่ผมพบเจอมานะครับ ก็คือ สัญญาณขาดหายนะครับ ในการเชื่อมต่อ ของตัว sub แล้วก็ลำโพงหลังนะครับ คือถ้าเกิดมีสัญญาณถ้าเกิดมีสัญญาณอะไรรบกวนมาเนี่ย จะทำให้สัญญาณของ ลำโพงหลังแล้วก็ซับวูเฟอร์ ขาดสัญญาณ ทำให้ลำโพง เปล่งพลังเสียงออกมาแบบเหมือนลำโพงจะแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบนกล่องว่า มีอะไรครับผม นี่นะครับบนกล่องก็ เขียนโลโก้ไว้ และก็ soundbar ตัวนี้ ใช้เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้กับทีวีรุ่นใหม่นะครับ QLED นะครับ ถึงจะได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ส่วนระบบเสียงที่รองรับนะครับ ก็ Atmos DTS แล้วก็ระบบเสียง 5.1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับผม นี่ครับตัว soundbar ครับ จะใหญ่และหนักด้วยครับ ยาวด้วยครับ ตัว soundbar ครับจะมีลำโพง ที่ติดมาใน soundbar นะครับ ทั้งหมด 10 กว่าตัวเลยนะครับ มีลำโพง บนนี้ครับ 1 ตัวแล้วก็ ด้านข้างอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเขาบอกว่ามันเป็นระบบยิงนะครับ ยิงกระทบ <laughs> แล้วก็ให้เราได้ยินเสียงแบบโอบล้อมนะครับ <laughs> ครับข้างนี้ก็มีนะครับ มีทั้งสองข้างเลยนะครับ เรามาดู ในส่วนนี้ครับซับวูเฟอร์นะครับ ให้มา 8 นิ้วนะครับ แต่พลังเสียงบอกเลยว่าเหมือนในโรงภาพยนตร์ เลยนะครับผม นี่ครับลำโพงหลังนะครับ นี่ ลำโพงหลังที่ให้มานะครับ มี LED โชว์สถานะด้วยนะครับ แต่ว่า ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับตลอดนะครับ ให้มา2ตัวนะครับ ก็จะมีลำโพงนี่แล้วก็บนหัวนะครับ นี่ครับ ลำโพงอีกตัวหนึ่งครับ ต่อมาเรามาดู การตั้งค่าในตัว soundbar นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือรีโมทที่ตัว soundbar แถมให้มานะครับ มีอยู่ประมาณ ยันเนี่ย มี HDMI 1 แล้วก็ Wi-Fi นะครับ มีบลูทูธด้วย แต่ว่าปกติถ้าเราเสียบให้กับทีวีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ARC นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า Sound Mode มีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ มีแบบ standard นะครับ แล้วก็แบบ surround ครับ surround ก็จะ เสียงนี่ออกทั้งหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งลำโพงหลังนะครับลำโพง2ตัวข้างหลังครับ ออกหมดเลยนะครับ ออกทั้งข้างบนนี่และด้านข้างด้วยนะครับ อีกอันนึงก็เป็น เกมนะครับ เอาไว้เกม <laughs> อีกอันสุดท้ายก็ Adaptive ครับทำให้ เสียงดีขึ้นนะครับ เสียงใสขึ้นนะครับผม แต่ที่ผมใช้ก็ เป็น standard นะครับ ส่วนต่อไปครับเรามาดู รูปเฟืองนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างใน ก็เป็นการตั้งเสียงกลางนะครับ ผมก็ปรับไว้ที่6นะครับผม เห็นไหมครับ <laughs> จะดูไม่ชัดนะครับ เสียงกลางต่อไปครับ เบสครับผม ไม่รู้ว่าช่วยอะไรครับอันนี้ <laughs> คือปรับขึ้นสุดก็เหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็ เสียงให้มันตรงนะครับ ถ้าเกิดเสียงมันไม่ตรงกัน นี่ครับพระเอกของเราครับผม center นะครับ เอาไว้ปรับเวลาเสียงหนังมันเบาครับคนพูดครับ เราปรับตัวนี้ขึ้นแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้โห ได้ยินชัดเจนเลย ต่อไปครับก็เป็น ปรับลำโพงหลังทั้งหมดเลยนะครับ ปรับเสียงปรับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ มันทำให้เสียงใสนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ปรับความดังวูฟเฟอร์นะครับ มันจริงๆมันถึงระดับ6นะครับ แต่ว่าแค่0ก็ถือว่าโหสะเทือน <laughs> กระจกเกือบแตกเลยครับผม <laughs> สะเทือนแรงมากครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับในเครื่อง soundbar ครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดูเวลาเราเสียบเข้าทีวีนะครับ ทีวีผมจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ ถ้าเกิดทีวีรุ่นใหม่ มันจะขึ้นเลยนะครับ ว่าเปิดระบบ Atmos เลยนะครับ แต่ทีวีผมมันรุ่นเก่านะครับ นี่ครับ เวลาเราปรับ surround แต่ว่าทีวีรุ่นเก่ามันไม่แสดงผลครับ มันต้องรุ่นใหม่นะครับ ถึงจะขึ้นนะครับ นี่ อันสุดท้ายก็เสียงใสขึ้นนะครับ อันนี้ครับ สมมุติว่าเราเปิดหนังใน Netflix นะครับ ถ้าเกิดทีวีเรารองรับ ระบบ Atmos นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าเป็น Atmos นะครับ แต่ทีวีผมไม่รองรับนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ หนังให้ดูสักเรื่องนะครับผม ลืมไปครับผม ลืมบอกว่านี่ครับ ที่ต่อข้างล่างของ soundbar นะครับ ถ้าเกิดทีวีใครที่เป็นรุ่นเก่านะครับ ที่ไม่รองรับระบบ Atmos ครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือให้เอา โน้ตบุ๊กหรือเครื่องเล่นนะครับ ต่อใส่ soundbar เลยนะครับ นี่ครับ HDMI 1 HDMI 2 นี่ครับ เครื่องจะทำการถอดรหัสเสียงให้ทุกอย่างเลยนะครับ Atmos 5.1 นะครับ ก็นี่ครับ เสียบตามนี้ดูเลยนะครับ ถ้าใครทีวีใครไม่รองรับนะครับ soundbar ตัวนี้ ทำได้ทุกอย่างครับผม ส่วนนี้ก็คือเอาไว้เซตพวกเวลาพวก ลำโพง soundbar ซับวูฟเฟอร์แล้วก็ลำโพงหลัง2ตัวเขา หยุดการเชื่อมต่อนะครับ หยุดการเชื่อมต่อก็กดปุ่มตรงนี้เลยครับ ส่วน USB นี้เอาไว้อัปเดตซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดทีวีใคร ไม่รองรับระบบ Atmos นะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ เอาสาย HDMI นะครับมาต่อใส่ soundbar เลยนะครับ มันจะทำการถอดรหัสให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดหนังคุณ มีระบบเสียง Atmos มันก็จะเปิด Atmos เลยครับ ตัว soundbar ก็จะแสดงโชว์ว่า Atmos ครับ หนังเรื่องนี้เป็นระบบ Atmos มันก็จะขึ้นโชว์บน จอขึ้นตรงนี้นะครับ บอกว่าเปิดระบบ Atmos นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังสักเรื่องนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดหนังทดสอบดูครับว่าระบบเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอมาชมกันนะครับ
ก่อนเสียชีวิตพ่อแม่เล่าให้ผมฟังว่าโลกเคยเป็นแบบไหน โลกในยุคก่อนที่ผมจะเกิด ก่อนเรารบกับจักรกล โลกที่เคยเขียวขจี กว้างใหญ่และงดงาม เปี่ยมด้วยความสุข และความหวังแห่งวันพรุ่ง โลกที่ไม่เคยรู้จัก เพราะกว่าผมจะเกิด ทั้งหมดก็สูญสิ้น Skynet โปรแกรมคุมการสั่งยิงจรวดคุ้มกันอัตโนมัติ จริงๆมันควรปกป้องเรา ทว่าไม่เป็นแบบนั้น 29 สิงหาคม 1997 Skynet ตื่นขึ้น และฟันธงว่ามนุษย์เป็นภัยต่อการคงอยู่ของมัน
เป็นไงบ้างครับ ระบบเสียง จริงๆอะเปิดดังไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าเอาครับ เพราะมันดังมาก แต่โดยรวมนะครับ ผมให้เลยว่าดีครับ ดีมากๆเลยครับ Soundbar ตัวนี้ให้เสียงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ คือสั่นสะเทือนนี่แน่นอนเลยครับ มาแน่สั่น เสียงเปิดเพลงเปิดอะไรนี่ก็ดีเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับ Soundbar ตัวนี้ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ รีวิวผม ก็ถ้าหาก ใครสนใจก็ลองไป จัดมาเลยนะครับ แต่ว่าให้ดีที่สุดคือต้องใช้กับทีวีรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ถึงจะดีนะครับ ท่านจะได้รับฟังระบบเสียงแอตมอสเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบพระคุณและติดตามผมนะครับ ขอบคุณครับผม